บทที่ 8 สำรวจซากเรือแตก วันต่อมาจูเลียนตื่นเป็นคนแรก เขาลืมตาในขณะที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆ เคลื่อนพ้นเหนือขอบฟ้าทางทิศตะวันออกและสาดแสงสีทอง ไปทั่ว จูเลียนจ้องมองเพดานครู่หนึ่ง แล้วทันใดนั้นก็จำได้ว่ามีเรื่องราวหลายอย่าง ขึ้นเมื่อวาน เขาลุกขึ้นนั่งบนเตียงนอนแล้วกระซิบ ให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดิกตื่นเราจะไปดูซากเรือแตกตื่นได้แล้ว ดิกลืมตาตื่นและยิ้มยิงฟันให้จูเลียน ดิกรู้สึกมีความ สุขจริงๆที่ได้ออกผจญภัย ดิกกระโดดลงจากเตียงแล้ววิ่ง ไปอย่างเงียบกริบในห้องของจอร์จกับแอน เขาเปิดประตูเด็กทั้งสองยังคง หลับสนิท แอนนอนคุดคู้เหมือนหนูตัวเล็กๆอยู่ใต้ผ้าห่ม ดิกเขย่า จอร์จจากนั้นก็ไปเขี่ยหลังแอน เด็กทั้งคู่ตื่นและลุกขึ้นนั่งเร็วๆ ดิกกระซิบ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเราต้องรีบแล้ว ดวงตาสีฟ้าของจอร์จเป็นประกายขณะแต่งตัว แอนกระโดดไปมาอย่างเงียบกริบหาเสื้อผ้า สองสามตัว ที่ต้องใช้มีชุดว่ายน้ำ กางเกงยีนและเสื้อยืด และรองเท้ายาง พวกเขาใช้เวลาไม่กี่นาทีก็พร้อมแล้ว เอาล่ะ เราเดิน ลงบันไดอย่าให้มีเสียงนะ ห้ามส่งเสียงไอและ หัวเราะคิกคักด้วย จูเลียนเตือนเมื่อยืนรวมพลตรงหัวบันได แอนนั้นเป็นจอมหัวเราะคิกคักที่น่ากลัวอย่างยิ่งและก็ทำแผนแตกบ่อยๆเพราะไอเสียงดังขึ้นมากระทันหัน แต่ครั้งนี้ เด็กหญิง ดูเอาจริงเอาจัง และระมัดระวังเช่นเดียวกับคนอื่นๆ เด็กทั้งสี่ค่อยๆออกเดินทาง ไปที่บันไดและเปิดประตู เล็ก ด้านหน้าไม่มีใครทำเสียงดังเลย เขาปิดประตูอย่างเงียบกริบ เดินลงบันไดไปตามทางในสวน ตรงนั้นยังเป็นประตูใหญ่เนื่องจากประตูส่งเสียง ออดแอดเวลาเปิด พวกเด็กๆจึงปีนข้ามไปแทนที่จะเปิดประตู ตอนนี้ ขณะนี้เริ่มมีแสงสว่างแล้ว แม้ดวงอาทิตย์จะยังอยู่ต่ำ บนขอบฟ้าทางทิศตะวันออก อากาศเริ่มร้อน ท้องฟ้าเป็นสีฟ้างามจนแอนอดรู้สึกไม่ได้ว่าท้องฟ้าเพิ่งล้างมาใหม่ๆ เหมือนมันเพิ่งล้างมาจากร้านซักรีดเลยล่ะ แอนบอกคนอื่นๆ พวกเด็กๆหัวเราะกันใหญ่ บางครั้งแอนก็พูดแปลกๆอย่างนั้นแหละ แต่ทุกคนรู้ดีว่าแอนหมายความว่าอย่างไง วันนี้ ดูมีความรู้สึกใหม่ๆดีจริงๆ เมฆนั้นสีชมพู จัดบนท้องฟ้าสีน้ำเงินสดใส ท้องทะเลก็ดูราบเรียบเช่นกัน เป็นไปไม่ได้เลยที่ จะนึกถึงภาพ ว่าเมื่อวานเลวร้ายขนาดไหน
จอร์จไปเอาเรือมา จากนั้นก็ไปรับทิม ขณะที่จูเลียนกับดิกช่วยกันลากเรือลงน้ำ อาฟเด็กหาปลารู้สึกแปลกใจมากที่เห็นจอร์จมาแต่เช้ามืด อาฟกำลังจะออกเรือไปหาปลากับพ่อพอดี เขายิ้มยิงฟันให้จอร์จ คุณจะไปหาปลาเหมือนกันหรือ อาฟถามจอร์จ โอ้โห พายุเมื่อวานนี้แรงจริงๆนะครับ ผมคิดว่าคุณจะติดอยู่ในพายุซะอีก ก็ใช่น่ะสิ จอร์จตอบ มานี่ทิมมาเร็ว ทิมดีใจมากที่ได้พบจอร์จแต่เช้าตรู่ มันวิ่งกระโดดไปรอบตัว จอร์จขณะที่เธอวิ่งกลับไปหาคนอื่นๆ จนเกือบทำให้จอร์จหกล้ม เมื่อเห็นเรือ ทิมก็กระโดดแผลวลงไปยืนที่ท้ายเรือทันที ลิ้นสีแดงห้อยออกมาและกระดิกหางไปมาอย่างแรง ฉันสงสัยจังว่าหางมันติดอยู่ได้ยังไง แอนพูดพลางมองหางของทิม สักวันหนึ่งนะทิโมธี แกจะต้องแกว่งจนหางหลุด แน่ๆเลย แล้วพวกเด็กๆก็เริ่มออกเดินทาง ตอนนี้จอร์จกรรเชียงเรือได้สบาย เพราะท้องทะเลสงบราบเรียบมาก พวกเขาไปถึงเกาะและกรรเชียงเรืออ้อมไปอีกด้านหนึ่ง ซากเรือแตกอยู่ที่นั่น มันขึ้นอยู่บนโขดหินแหลมคม ตอนนี้มันดูมั่นคงแล้ว และ ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย เมื่อคลื่นซัดมาใต้ท้องเรือ เรือเอียงไปด้านหนึ่งเล็กน้อย และเสากระโดงหักซึ่งดูสั้น ลงนั้นยื่นออกมาตรงมุมหนึ่งของเรือ นั่นไงเรือ จูเลียนร้องอย่างตื่นเต้น โธ่เอ๋ย น่าสงสารจัง ฉันว่าตอนนี้มันแตกมากขึ้นนะ เมื่อวาน ตอนที่ถูกพัดมากระแทกกับ โขดหินนั่นเสียงดังสนั่นเลย เราจะเข้าไปในซากเรือได้ยังไงล่ะ แอนถามพลางมองโขดหินมหึมาที่ทั้งแหลมคมและน่าเกลียดอยู่รอบๆเรือ จอร์จไม่ได้ท้อแท้ใจแต่อย่างใด เธอรู้จักฝั่งเล็กๆรอบเกาะดี เพราะเธอแทบจะ รู้ทุกตาราง นิ้วจึงกรรเชียงเรือต่อไปเรื่อยๆอย่างมั่นคง ไม่ช้าก็เข้าใกล้โขดหินและซากเรือลำใหญ่นั้น ก็ถูกพัดขึ้นมา พวกเด็กๆมองซากเรือ จากเรือเล็กของตน ซากเรือนั้นใหญ่กว่าที่พวกเด็กๆนึกภาพ ไว้ตอนมองเห็นมันในน้ำมาก มันมีหอคอยบางชนิด เกาะเต็มไปหมด มีสาหร่ายสีเขียวสีน้ำตาลห้อยรุงรังส่งกลิ่นแปลกๆ มีรูใหญ่ๆมากมาย ด้านข้างเรือแสดงให้เห็นว่ามันกระแทกเข้ากับโขดหิน ที่ดาดฟ้าก็มีรูโหว่เช่นกัน ดูรวมๆแล้วมันเป็นเรือเก่าที่ถูกปล่อย ทิ้งไว้อย่างน่าสงสาร แต่สำหรับเด็กๆสี่คนนั้น ซากเรือลำนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก พวกเด็กๆพากันลงเรือ เล็กไปถึง ซากเรือ ที่ตั้งอยู่ กระแสน้ำซัดสาดเข้าหาโขดหินตลอดเวลา จอร์จมองไปรอบๆ เราผูกเรือไว้กับซากเรือนี่แหละ เธอบอก เราจะได้ปีนกาบเรือขึ้นไปที่ดาดฟ้าได้ง่ายๆ เอ้าจูเลียนช่วยโยนบ่วงเชือกนี่คล้องกับไม้หักๆตรงนั้นหน่อย ตรงที่ยื่นออกมาด้านข้างน่ะ จูเลียนทำตามอย่างที่จอร์จบอก เชือกเส้นนั้นถูกขึงจนตึงจากเรือ ของจอร์จที่ลอยอยู่ จากนั้นเธอก็ปีนไปที่กาบเรือของซากเรือ อย่างคล่องแคล่วเหมือนลิง เธอปีนเก่งมากทีเดียว จูเลียนกับดิก ปีนตามไป ส่วนแอนต้องช่วยดึงกันบ้าง ไม่ช้าเด็กทั้งสี่ก็ยืนอยู่บนดาดฟ้า เรือที่ลาดเอียง สาหร่ายทะเลขึ้นอยู่เต็มไปหมด ทำให้พื้นลื่น และกลิ่นก็เหม็นมากจริงๆ แอนไม่ชอบกลิ่นนั้นเลย นั่นไงนี่ไงดาดฟ้าเรือ จอร์จพูด แล้วตรงนั้นก็เป็นที่ที่ใช้ปีนขึ้นลง จอร์จชี้ไปที่ช่องใหญ่ช่องหนึ่ง พวกเด็กๆเดินไปที่ช่องนั้น มองลงไปข้างล่าง ซากบันไดยักษ์ยังคงเหลืออยู่ จอร์จมองดูแล้วพูดว่า ฉันว่าบันไดนี่ยังแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักเราได้อยู่นะ ฉันจะลงไปก่อน ใครมีไฟฉายบ้าง ข้างล่างนั่นมืดจริงๆ จูเลียนส่งไฟฉายที่เขานำติดตัวมาให้จอร์จ พวกเด็กๆเริ่มเงียบ มันดูลึกลับมากเมื่อมองลงไปในความมืด ข้างในลำเรือใหญ่ พวกเขาจะได้พบอะไรนะ จอร์จเปิดไฟฉาย จากนั้นก็ไต่ลงไปตามขั้นบันได คนอื่นๆค่อยๆตามลงไป แสงจากไฟฉายส่องให้เห็นภาพที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ใต้ท้องเรือมีเพดานเตี้ยๆ ทำด้วยไม้โอ๊กแผ่นหนา พวกเด็กๆจึงต้องก้มหัวลงเพื่อให้เดินไปได้ ดูเหมือนว่าที่นี่เป็นห้องพักของลูกเรือ แต่ก็ยากที่จะบอกได้ในตอนนี้ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเสียหายหนัก เพราะแช่น้ำอยู่ในน้ำทะเลที่เต็มไปด้วยสาหร่าย และกลิ่นเหม็นรุนแรงมาก แม้ว่าสาหร่ายส่วนใหญ่จะแห้งแล้วก็ตาม พวกเด็กๆเหยียบสาหร่ายลื่นไปลื่นมา ขณะเดินไปภายในเรือ มันดูไม่กว้างขวางเท่าไรนัก ใต้ห้องพักมีห้องเก็บสินค้าขนาดใหญ่อยู่ห้องหนึ่ง ซึ่งเห็นได้จากแสงไฟฉาย ฉันว่าห้องนี้ต้องเป็นห้องใส่ หีบทองแน่เลย โจเลียนพูด แต่ไม่มีอะไรนอกจากน้ำกับปลา พวกเด็กๆลงไปไม่ได้เพราะน้ำที่ขังอยู่นั้นลึกมาก มีถังไม้สองใบลอยอยู่ในน้ำ แต่ถังพวกนั้นแตกและไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ฉันว่าคงเป็นถังใส่น้ำหรือไม่ก็ใส่เนื้อหมูหรือขนมปังกรอบ จอร์จออกความเห็น เรากลับไปดูด้านโน้นกันอีกครั้งเถอะ ตรงที่เป็นห้องพักน่ะ แปลกดีที่เห็นเตียงที่พวกลูกเรือนอนแล้วก็เก้าอี้ไม้เก่าๆพวกนั้น คิดดูสิเก้าอี้ยังอยู่จนถึงตอนนี้หลังจากเรือจมมาหลายปี ดูขอที่แขวนอยู่ที่ตะขอพวกนั้นสิ มันขึ้นสนิมหมดแล้ว แถมยังมีสาหร่ายเกาะเต็ม มันต้องเป็นที่ห้อยกระทะกับพวกถ้วยชามของพ่อครัวแน่ๆ การสำรวจในซากเรือแตกช่างแปลกพิลึก เด็กทุกคนมองหาหีบที่อาจใส่เต็มไปด้วยทองแท่ง แต่ดูเหมือนว่าไม่มีหีบใส่อะไรให้เห็นสักใบ และแล้วก็มาถึงห้องพักห้องหนึ่ง ที่ใหญ่กว่าห้องอื่นๆ มีเตียงเล็กๆ อยู่มุมหนึ่งของห้อง ปูตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่บนเตียงนั้น มีเครื่องเรือนเก่าๆชิ้นหนึ่งที่ดูเหมือนโต๊ะมีสองขา มีหอยสีเทาเกาะแน่นเต็มไปหมด นอกจากนี้ยังมีหิ้งไม้แขวนอยู่บนผนังห้องพัก มีสาหร่ายสีเขียวปนเทาห้อยระโยงระยาง นี่ต้องเป็นห้องพักของกัปตันแน่ๆ จูเลียนสันนิษฐาน มันเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด ดูสิมีอะไรตรงมุมนั้น ถ้วยเก่าๆใบหนึ่ง แอนบอกพลางหยิบถ้วยขึ้นมา และนี่ก็เศษจานรองถ้วย ฉันว่ากัปตันคงนั่งอยู่ตรงนี้ กำลังดื่มน้ำชาตอนที่เรือจมลง คำพูดนั้นทำให้พวกเด็กๆไม่ค่อยสบายใจ ทุกอย่างในห้องพักเล็กๆนี้ แลดูมืดและส่งกลิ่นเหม็น พื้นห้องเปียกลื่น จอร์จเริ่มรู้สึกว่า ซากเรือแตกของเธอน่าจะจมอยู่ใต้ท้องทะเลดีกว่าถูกพัดขึ้นมา เราไปกันเถอะ จอร์จชวนเสียงสั่น ฉันไม่ชอบนักหรอก ฉันรู้ว่ามันน่าตื่นเต้น แต่มันก็น่ากลัวด้วยเหมือนกัน พวกเด็กๆจึงหันหลังกลับ จูเลียนฉายไฟฉายไปรอบห้องพักเล็กๆห้องสุดท้าย เขาเกือบจะปิดไฟฉายและเดินตามคนอื่นๆไป ยังดาดฟ้าข้างบน พอดี เห็นอะไรอย่างหนึ่งทำให้เขาหยุดเดิน จูเลียนฉายไฟฉายไปที่สิ่งนั้นแล้วร้องเรียกทุกคน พวกเรารอก่อน ที่ผนังมีตู้ มาดูกันเถอะว่าข้างในมีอะไร คนอื่นๆหันกลับมาดูและเห็นอะไรบางอย่างที่ดูมืด เป็นตู้เล็กๆ ฝังอยู่ในผนังห้องพัก สิ่งที่จูเลียนมองอย่างสนใจก็คือรูกุญแจ แต่ตอนนี้ไม่มีรูกุญแจ อาจจะมีอะไรอยู่ในนั้นก็ได้ จูเลียนพูดพยายามใช้นิ้วแงะ ฝาไม้นั้นให้เปิดออก แต่มันไม่ขยับ เขาล็อกไว้ น่าจะเป็นอย่างนั้น ฉันว่าตัวล็อกคงผุแล้วตอนนี้ จอร์จพูดและพยายามแงะฝาประตูนั้นด้วย แล้วจอร์จก็หยิบมีดพกเล่มใหญ่แข็งแรงออกมา สอดมันเข้าไประหว่างฝาตู้กับผนังห้องพัก จากนั้นก็แงะใบมีดอย่างแรง ตัวล็อกของประตูหักทันที จริงอย่างที่จอร์จพูด มันผุแล้ว ฝาตู้เปิดออก พวกเด็กๆเห็นชั้นวางของอยู่ในตู้ มีอะไรบางอย่าง ที่ดูน่าสงสัยวางอยู่ชั้นบนนั้น เป็นกล่องไม้ใบหนึ่ง บวมเป่งเพราะแช่ น้ำทะเลหลายปี และ มีของสองสามชิ้นที่ดูเหมือนหนังสือเก่าๆยุ่ยๆ มีแก้วน้ำที่แตกเป็นสองส่วนและมีของแปลกๆอยู่สองสามอย่างซึ่ง น้ำทะเลทำให้เสียหายจนบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร ไม่มีอะไรน่าสนใจมากนักหรอก นอกจากกล่องนี้ จูเลียนพูดและยกกล่องขึ้นมา แต่ถึงยังไงฉันก็รู้สึกว่าอะไรในกล่องนี้คงเสียหายแล้วล่ะ แต่เราลองเปิดดูแล้วกัน จูเลียนกับจอร์จพยายามเปิด กล่องไม้เก่าๆนั้นสุดความสามารถ บนกล่องมีตราประทับ ย่อ หจค ฉันว่า อักษรย่อนี่ เป็นชื่อของกัปตัน ดิกพูด ไม่ใช่ มันเป็นชื่อย่อของทวดคุณตาฉัน จอร์จพูดดวงตาประกายแวววับขึ้นทันที ฉันได้ยินเรื่องราวของท่านมาทุกเรื่อง ท่านชื่อ เฮนรี่ จอห์น เคอริน เป็นเจ้าของเรือลำนี้ด้วย นี่ต้องเป็นกล่องส่วนตัวของท่านแน่ๆ ท่านคงเก็บเอกสารเก่าๆ หรือสมุดบันทึกประจำวันไว้ใน นี้ แต่เอาล่ะ เราต้องเปิดกล่องนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะงัด ฝากล่องด้วยเครื่องมือที่เด็กๆมี อยู่ในขณะนั้น ไม่ช้าทุกคนก็ยอมแพ้ จูเลียนยกกล่อง เพื่อนำเรือกลับไปที่เรือ เอาละไปเปิดกันที่บ้านแล้วกัน จูเลียนพูดน้ำเสียงค่อนข้างตื่นเต้น จะใช้ค้อนหรืออะไรสักอย่างเปิด โอ้โห จอร์จ นี่แหละคือการค้นพบ พวกเด็กๆต่างรู้สึกว่าพวกเขาได้ครอบครองอะไรบางอย่างที่ลึกลับอย่างแท้จริง มันมีอะไรไหมหนอ และถ้ามีมันคืออะไร ทุกคนอยากกลับถึงบ้านเร็วๆและเปิดกล่องนั้น ทุกคนกลับขึ้นไป ข้างบนโดยปีนบันไดเหล็กเก่าๆอันนั้น ทันทีที่ขึ้นไปบนดาดฟ้า พวกเขาก็เห็นว่าคน อื่นๆได้เห็นซากเรือแตก ว่าถูกพัดขึ้นมาจากใต้ทะเลแล้ว ตายละเรือหาปลาในอ่าวสักครู่ หนึ่งรู้เรื่องนี้แล้ว จูเลียนร้องเสียงดังพลางมองเรือหาปลาที่เข้าใกล้ซากเรือแตกที่สุดเท่าที่จะกล้า คนหาปลากำลังมองซากเรือแตกด้วยความพิศวง เมื่อเห็นเด็กทั้งสี่อยู่บนเรือ พวกเขาก็ร้องตะโกนทักทาย เฮ้พวก นั่นเรืออะไรน่ะ ซากเรือเก่าครับ จูเลียนตอบ พายุพัดขึ้นมาเมื่อวานนี้ อย่าพูดอะไรอีกนะ จอร์จพูดหน้าตาบึ้งตึง มันเป็นซากเรือของฉัน และฉันไม่อยากให้ นักท่องเที่ยวมาดูหรอก ไม่มีใครพูดอะไรอีก เด็กทั้งสี่รีบลงเรือ แล้วกลับไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนั้นเลยเวลาอาหารเช้าแล้ว พวกเขา จะต้องโดนดุแน่ๆ และยังอาจถูกคุณพ่อจอมโหดของจอร์จส่งตัวกลับไปนอน ต่อก็ได้ แต่พวกเขาจะใส่ใจทำไม ในเมื่อได้ไปสำรวจซากเรือแตกแล้ว และกลับมาพร้อมกับ กล่องใบหนึ่งซึ่งอาจจะมี อะไรดีล่ะ ถ้าไม่มีทองแท่งอยู่เต็ม อาจจะเป็นทองแท่งเล็กๆสักแท่งหนึ่งก็ได้ ทุกคนถูกเล่นงานจริงๆ พวกเขาได้กินอาหารเช้าเพียงครึ่งเดียว เพราะอาเควนตินบอกว่าเด็กที่มากินอาหารเช้าช้าไม่สมควรได้กินเบคอนร้อนๆกับไข่ กินแค่ขนมปังกับเบียร์ผิวส้ม ก็พอแล้ว เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก พวกเด็กๆซ่อนกล่องไว้ใต้เตียงในห้องผู้ชาย ทิมถูกฝากไว้กับอาฟเด็กหาปลาตามเดิม หรือพูดได้ว่าทิมถูกผูกอยู่ในสนามหลังบ้านของอาฟเพราะอาฟออกไปหาปลา และในตอนนั้นอาฟเองก็กำลังจ้องมองเรือ ประหลาดจากบนเรือของพ่อ เราคงหาเงินได้บ้างนะพ่อ ถ้าพานักท่องเที่ยว มาดูซากเรือนี่อาฟพูด และก่อนดวงอาทิตย์จะตกดินผู้คนที่สนใจเรื่องนี้จำนวนไม่น้อย ก็ได้ดูซากเรือแตกจากดาดฟ้าเรือยนต์หรือไม่ก็เรือหาปลา จอร์จโกรธเมื่อรู้เรื่องนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างที่จูเลียนพูดนั่นแหละว่าใครๆก็ไปดูได้ ติดตาม EP ต่อไปได้แล้วนะคะ เป็น EP ที่ 9 ขอบคุณที่รับชมค่ะ